ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้นิชามาเหมาบานประตูหน้าต่างนะคะ วันนี้เรามารื้อบ้านกันนะคะ บาน หน้าต่างสักทองนะคะ บานเต้านะคะ ตรงนี้ช่วงนี้ทั้งหมดจะมีอยู่สามชุดนะคะ สามชุดนะคะ รอบบ้านจะมีทั้งหมดเก้าชุดนะคะ อ่ะจะมี นี่นะคะ อันนี้จะเป็นช่องกระจกสองนะคะ ไม้สักทองนะคะ ช่องกระจกสองรวมเป็นห้าแล้วนะคะ ห้าต่อมาก็จะมี นี่อีกสองนะคะ อันนี้จะมีบานเกล็ดหนึ่งชุดนะคะ อันนี้คือบานเกล็ดหนึ่งชุดนะคะ บานกระจกหนึ่งชุดนะคะ รวมเป็นเจ็ดแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมี ประตูบานคู่นะคะ นี่นะคะ ประตูบานคู่นะคะ สวยงามนะคะ ประตูสักทองบานคู่นะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็มานี่หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จะมี บานทึบนะคะ บานทึบอยู่อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่นะคะ บานทึบ นี่นะคะ บานทึบนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี บาน อืม บานประตูห้องนอน อีกหนึ่งบานนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่สิบ สองชุดนะคะ สิบสองชุด เราขายกันถูกๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ท่านไหนสนใจ ก็โทรมาหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ เราเหมาหมดเลยนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ เหมาหมดเลย ทักมาได้นะคะ